สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหมวก Enduro กัน อันนี้ไม่ใช่หมวก Enduro ครับ เป็นหมวก Touring หรือ motard นี่ครับเพิ่งถอยมาใหม่เป็น O'neal Series 2 ครับผม เดี๋ยวเรามาดูคือหมวกนะเขาจะมี shield มาให้ ถ้าเป็นหมวกแบบ Enduro หรือหมวกวิบากอ่ะก็จะใส่แว่นครับผมใส่แว่นไปในช่องเนี้ยแต่มันเป็นฝ้าและอีกอย่างหนึ่งต้องแบบคอยเปิดปิดเปิดปิดตลอด ผมเลยลองเลือกเป็นหมวกคล้ายๆหมวก touring มาใช้ดู ตัวนี้ก็อยู่ที่น้ำหนักที่ประมาณ 1,600 นะครับ1,590 บวกลบ 50 ครับ นี่จะเป็นลายใหม่เลย อันนี้จะเป็นลายที่แบบลวดลายเยอะหน่อยครับ อันนี้จะเป็นรุ่น Sierra 2 Crank ของ O'Neal ครับผม ก็สิ่งที่จะให้มาก็จะเป็นมีถุงผ้ามาให้ครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวกันฝ้ามาให้อีกอันนึงเอาไว้ใส่ข้างในนะครับ เพื่อเวลาที่ฝนตกจะไม่เป็นฝ้า ก็ดีไซน์ก็ถือว่าโอเคนะครับ น้ำหนักก็พอได้ แต่รู้สึกว่าอันนี้ไซส์ M นะครับที่ผมใส่ แต่ น่าจะใหญ่ไปนิดนึงใส่แล้วน่าจะหัวโตสำหรับการดีไซน์ ก็ดูพวกนวมข้างในก็นิ่มดีครับ มีแผ่นกันเสียงมาให้ด้วย กันลมเข้าไม่ใช่กันเสียงนะครับ ตัว grip ล็อกก็จะเป็นธรรมดา ไม่ใช่ DC Link ภายในก็ออกแบบมาดีครับ อันนี้จะเป็นโนว์ฮาวของแคลิฟอร์เนียนะครับ แต่น่าจะผลิตที่จีนครับดูครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ดู นะครับไซส์ M ใส่ได้พอดีนะครับ เวลาขี่ก็จะเปิดมานะครับ แล้วเวลา ที่เหมือนขี่ลายสไลด์หรือลายสาดยาวๆก็จะปิดมาเพื่อกันฝุ่น กับกันฝนครับผม ถ้าเหมือนมีแดดก็เขาจะมีแว่นมาให้นะครับ ก็โอเคครับแว่นรู้สึกว่าเต็มดีครับ ไม่ขัดลูกหูลูกตา ก็ถือว่าโอเคครับ น้ำหนักก็โอเค ดูข้างๆกัน แต่รู้สึกว่าหมวกจะใหญ่ไปหน่อยจะทำให้หัวโตครับ เพราะผมเป็นคนตัวเล็กด้วย ก็ถือว่าโอเคครับถ้าใส่แบบ พอดีเลยไซส์ M ผมวัดน้ำหนักหัวได้ประมาณ 56 นะครับ แต่อันนี้จะเป็นหมวก 58 ก็บวกไปอีกไซส์หนึ่ง 57 58 ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สำหรับราคา 4,950 ถือว่าโอเคทีเดียวกับการดีไซน์แล้วก็สีที่ฉูดฉาดมาก ก็ถ้าใครจะสั่งก็ไปดูกันได้ที่ร้านแพดด็อกหรือไม่ใน Shopee ร้านแพดด็อกครับผม ตอนนี้จะมีลดราคาอยู่ ลองเข้าไปดูกันได้ ผมว่าสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละแพดด็อกโอเคก็รีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวลองไปขี่จริงๆ ติดตามดูคลิปไปเรื่อยๆครับว่าการใส่จะเป็นยังไงมั่งเวลาไปขี่จริง เดี๋ยวผมจะรีวิวไปทีสำหรับตอนออกไปขี่ ก็ถ้าใครที่อยากหารุ่นนี้อยู่ หรือยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอารุ่นไหนลองดูครับ เพราะผมก็หารีวิวไม่เจอเหมือนกันว่าตาม YouTube ตาม Google พวกนะครับว่าคนใส่มาแล้วรู้สึกยังไงมั่ง เพราะไม่ค่อยมีรีวิวส่วนมากจะเป็นรีวิวของต่างประเทศก็โอเคครับ ใครว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเช่นเดิม แล้วก็รอบหน้ามีของแต่งหรืออุปกรณ์อะไรใหม่ๆมา เพื่อในการขี่รถก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันอีกครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ